เจริญพรญาติโยมทุกท่านที่มาร่วมทำบุญในครั้งนี้ วันนี้ถือว่าเป็นวันตรุษวันแรก อันนี้ในการที่โยมทั้งหลายมีความตั้งใจ ในการทำบุญ โดยเริ่มจากการที่ มีความคิดว่า จะมาทำบุญ ได้นำพาตนเอง พร้อมกับภัตตาหารมาถวาย แด่พระภิกษุ จิตที่เราได้รับเนี่ยเป็นจิตที่เป็นกุศล เป็นการหล่อหลอมจิตของตนเองให้อยู่ในฝ่ายของธรรมะ ทางฝ่ายของกุศลจิต ซึ่งจัดอยู่ในมหากุศล อันนี้การที่ การที่เข้ามาแล้วนะก็มีโอกาส ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุแล้ว ในโอกาสนี้อาตมาก็ต้องถือโอกาส แสดง ธรรมะในการที่จะทำให้ญาติโยมเข้าใจในเรื่องของ การพัฒนาจิตของเรา คราวนี้การพัฒนาจิตโดยมาก เราก็จะเข้าใจว่า นั่งสมาธิ แต่จริงๆแล้วที่กล่าวมาในเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเรา ฝักใฝ่อยู่ในฝ่ายของกุศล เราทำได้ต้องหลายอย่าง ใส่บาตร ไหว้พระกราบพระ สวดมนต์ นั่งสมาธิ มีสติ อยู่ในชีวิตประจำวัน แผ่เมตตา คิดสิ่งใดก็ให้นึกคิดในอยู่ในส่วนของฝ่ายกุศลให้มาก อันนี้ก็เป็นองค์รวมของ การพัฒนาตนเอง สิ่งที่เป็นการภาวนานั้น มีหลายรูปหลายแบบ อย่างบาง บางอาจารย์บางครูบาอาจารย์ก็บอกให้รู้นะ มีอะไรก็ให้รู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 ้ท่องคำว่ารู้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 ไว้ ก็มีคนที่เขา ถามว่า แล้วมันจะได้อะไร อาจารย์ท่านนั้นก็บอกว่าไม่ต้องถามทำไปเถอะ โยมนั้นมีโอกาสคุยกับอาตมาก็บอกว่า หลังจากทำอย่างจริงจังไปแล้วนะ ก็เข้าใจ นะว่าจิตนะมีการพัฒนาจิต สามารถที่จะเข้าใจ จริงๆแล้วคำว่ารู้นั่นก็คือว่า โดยมากเราจะหลง เราจะมีความเผลอ เราจะปล่อยจิตของเราไปตามกระแสอารมณ์ ทำอะไรก็ทำไปตาม ความต้องการของเราหรือว่าความเผลอของเรา แต่ถ้าว่าเรา รู้นะก็คือ ไม่ว่าจะมองเห็นก็รู้ได้ยินก็รู้ ยื่นมือออกไป เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง ลุกขึ้นเดิน นั่งนอน รู้ให้มากที่สุดเท่าที่จะรู้ได้เนี่ยก็เป็น ส่วนที่เรา สามารถทำจิตของเราให้เป็นกุศล เพราะความไม่รู้นี่แหละที่ทำให้ ละครชีวิตมากมายได้เกิดขึ้นกับบุคคลต่างๆ ความไม่รู้ทำให้เกิด ความทะยานอยากขึ้นมา ความทะยานอยากเนี่ยมันเป็น สิ่งที่ทำให้ เกิดที่เขาเรียกว่ายางเหนียวขึ้นในดวงใจ เปรียบได้เหมือนยางเหนียวที่อยู่ในเมล็ดผลไม้ ตราบใดที่ยางเหนียวนั้นยังไม่แห้ง โอกาสที่จะงอกเป็นต้นก็มี เช่นเดียวกับ จิตใจของเรา ที่ ถ้าตราบใดยังมี กิเลส ตัณหาพอกพูนอยู่แม้กระทั่งเล็กน้อยเนี่ยมันก็สามารถพัฒนาให้มันใหญ่โตขึ้นมาได้ ดังนั้นการสะสม สิ่งที่เป็นกุศลจิตนะจำเป็นจะต้องพอกพูนขึ้นไปเรื่อยๆโดยเฉพาะสิ่งที่เราทำง่ายที่สุด เห็นบุคคลใดก็เมตตา เห็นสัตว์ตัวไหนก็เมตตา เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เมตตา รู้จักให้ รู้จักพอ มีสิ่งใดที่พอช่วยได้ก็ช่วย ช่วยทางสิ่งของไม่ได้ก็ช่วยทางคำพูด ช่วยทางคำพูดไม่ได้ก็ช่วยทาง นะทางใบหน้า อันนั้นก็เป็นเรื่องของที่เราสามารถทำได้มากมายเหลือเกิน ทำอย่างไรให้เราเนี่ยมีกุศลจิตเกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา สำหรับวันนี้อาตมาก็คง นำเอาธรรมะในการฝึกฝนตนเอง เพื่อพัฒนาจิต พัฒนาตนเองให้ ความเป็นอริยะได้เกิดขึ้นกับตนเองมากขึ้น สำหรับวันนี้ก็ต้องพอสมควรแก่เวลาก็ขออนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านที่มาร่วมกันทำบุญในวันนี้ เขาขอความสุขความเจริญ ความสำเร็จความสมหวังความมีสุขภาพดีจงบังเกิดขึ้นกับ โยมทุกท่านก็ขอเจริญพร